วันนี้กลับมาที่วัดอินทารามอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับลูกชายน้องสาวและหลานสาวนะคะ
แล้วแต่ลูกแล้วแต่ทำบุญ
ตั้งใจที่จะมาขอพรหลวงพ่อ อย่างแน่วแน่ ก่อนอื่นก็จะมีเด็กวัดนะคะแจก ใบ เป็นใบสวดเพื่อขอพร เป็นการอธิษฐานจิตให้เรามาก่อน
เต
เราก็ไป
เยมะ
นั่ง
ยันตะ
และยืนอ่านกันตรงบริเวณ
เอวังภันเต
ซุ้มประตูก่อนที่จะเข้า
ปัจจโย ปฏิคันหนะ
ไปในตัวโบสถ์
ถะ
เป็นข้อความยาวเลยนะคะ
ยะติง
แต่เราก็ตั้งใจอ่านเต็มที่จนจบ
สังวะเรยามะ ข้าพเจ้า สกรไทยการ นะคะ
จริงๆเขาให้อ่านอยู่ข้างนอกประตูโบสถ์
ขอขมากรรม
เพื่อที่อ่านจบอธิษฐานจบก็จะได้เอาไปคืนเขา
ใดๆได้ล่วงเกินไป ได้
แต่ว่าเราก็เดินเลยเข้ามาเพราะว่าน้องเขาเข้ามารออยู่ตรงนี้กับลูกชาย
รู้ก็ดี
ก็เดินมาหากันเขาก็เลยปล่อยมาเห็นแก่แล้ว
ไม่รู้ก็ดี และ ไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ในวัดอินทารามแห่งนี้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าด้วยอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวร อีกต่อไป และโปรดถอดถอน คำสาปแช่งคำสาปใดหรือต้องธรณีสาร ใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็น ผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่าน ทั้งหลายก็ดีขอจงดับ หมดสิ้นไปด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และบารมีแห่งองค์ มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพและองค์พญาครุฑ ปรเมศวร
ตัวเลยครับเข้าไปในซุ้มนะ
โปรดเมตตา
อ๋อขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ว่าตามนะอิติปิโส
โชคลาภมีเงินมีทองเหลือกิน
วิเสเสอิ อิเสเส
เหลือใช้เหลือเก็บ
พุทธนาเมอิ
เป็นเศรษฐ
อิเมีนา
มหาเศรษฐ
พุทธีตังโสอิ
ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม
อิโสตัง พุทธปิติอิ
อยู่ในศีลในธรรม
สาธุสาธุสาธ
เข้ามาช่วยเหลือ
ุ ร่ำรวยมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเดินทาง
ข้าพเจ้า ด้วยเถิด
ขึ้นก่อนเลย
ปลอดภัยทุกท่านนะครับสาธุ
ท่องสวดกันอย่างยาวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อหน้าโบสถ์แล้วก็เดินเข้าไปในตัวโบสถ์ เป็นบริเวณที่เขาให้เราจุดธูปตรงนี้นะคะ อันนี้คือภายในตัวโบสถ์ก็จะมีหลวงพ่อพระประธาน และหลวงพ่อธรรมจักรที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วไป ตามที่เคยได้กล่าวเอาไว้ในคลิปต้นๆนะคะ ก็คือหลวงพ่อพระประธานเนี่ยก็จะมีคนมาขอเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ส่วนหลวงพ่อธรรมจักรก็จะเป็นโชคลาภค่ะ โดยเวลาที่เราอธิษฐานขอพรเนี่ยก็ให้เอาหน้าผากเราไปจรดกับฝ่าพระหัตถ์ขององค์หลวงพ่อธรรมจักร ก่อนอื่นนะคะเราก็กราบสวดมนต์ต่อหน้าหลวงพ่อพระประธาน โดยเขาจะมีคำสวดเขียนเอาไว้ให้ด้านหน้าค่ะ
สิวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิ ตูระโต อะวทามิ ธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง ตั้งจิตอธิษฐานขอหาคู่เจอคู่ครอง
พอสวดมนต์เสร็จนะคะ เราก็จะไปในขั้นต่อไปก็คือ ไปอธิษฐานกับหลวงพ่อธรรมจักร พร้อมทั้ง ให้หน้าผากเนี้ยแตะฝ่าพระหัตถ์ของหลวงพ่อ โดยให้ลูกชายเป็นคนกระทำก่อนนะคะ ให้เขาอธิษฐาน ต่อจากนั้นเราก็ขึ้นไป ขอยาวเลยค่ะ ขอให้ลูก หายเป็นปกติ ขอให้เขาได้พบเจอ คู่ครองที่ดี มีจิตใจดีมาอยู่ด้วย ไปวัดไหนวัดไหนก็ขออยู่แค่นี้
ติดมือเลยตรงไหนที่เรา
ขณะที่เรากำลังจะเดินออกจากประตูโบสถ์ คณะกรรมการวัดนะคะ ก็เรียกให้เราไปรับวัตถุมงคลพร้อมทั้ง ผ้ายันต์ของวัดอินทารามนะคะ โดยใครที่บริจาค 100 ก็จะได้ผ้ายัน 1 ผืนกลับมาด้วย หลังจากนั้นเราก็เตรียมที่จะออก ไปที่ซุ้มประตู แต่คณะกรรมการคนเมื่อกี้อะค่ะ บอกว่าให้รอประเดี๋ยวหนึ่ง เขาจะมาส่งเราที่ซุ้มประตูด้วย ในช่วงเวลาว่างก็ เราก็เลยเดินถ่ายทำ พอดีเหลือบไปเห็นว่าด้านข้างนะคะ มีการ จะเรียกว่า ปูนปั้น แต่ก็มีทั้งก่ออิฐ มีทั้งฉาบ แล้วก็ปั้นด้วยนะคะ เป็นรูปพระนอน พระพักตร์ยิ้มละไมสวยงามมาก มีช่างอยู่2คน เรารู้สึกชื่นชมในความสามารถนะคะของเขา ทำงานกันไปคุยกันไป เมื่อเสร็จสมบูรณ์คงจะ เป็นที่ งดงาม ให้พวกนักท่องเที่ยวได้เข้าไปสักการะบูชาอีกจุดหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่า น่าจะเป็น 80% แล้วนะคะ มีโอกาสเราก็จะถ่ายตอนที่เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วมาฝากในภายหลังนะคะ ขณะนี้เราก็ยังรอเจ้าหน้าที่ ภายในโบสถ์ เขาก็พยายามเรียกว่า รอสักครู่ เพราะว่ามันจะมีพิธีกรรมนะคะ เวลาที่เราออกจากโบสถ์มาแล้ว เขาก็จะให้เราอะมายืนตรงซุ้มประตู ซึ่ง ด้านบนนะคะ ด้านบนคานซุ้มเนี่ย ก็จะมี ยันต์ เป็นการเขียนยันต์ขนาดใหญ่เอาไว้ตรงกลางเนี่ยค่ะ ให้เราอะยืนตรงกับยันต์นะคะ แล้ว พี่เจ้าหน้าที่คนนี้เขาก็จะมา นำสวดนะคะ
อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ สาธุสาธุสาธุเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะครับสาธุ
เมื่อเสร็จคำสวดแล้วนะคะ เขาให้เดินก้าวไปข้างหน้าห้ามเหลียวกลับมาข้างหลัง ชีวิตก็จะได้ดำเนินก้าวหน้าตลอดไป พอเราจะออกเนี่ยค่ะ ก็มีการหล่อเทียนเข้าพรรษาโดยทำเทียนเป็นรูป 12 นักษัตริย์ค่ะ เราก็หาวัว วัวเหลือเยอะเลยค่ะ แล้วก็หาม้าให้ลูกชาย ได้ทั้งวัวทั้งม้า แล้วเราก็นำไป เทียนที่แผ่นเทียนที่ได้นะคะ ลงไปในหม้อต้มนะคะ แล้วเขาก็จะไหลออกมา สู่พิมพ์ของเทียนแท่งใหญ่ ก็เป็น ความสุขทางใจ ที่เราได้เข้าวัดในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมดีๆของทางวัด
เหมือนไดโนเสาร์เลย
ฮัลโหล